ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ Finland ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
วันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ติด -3ค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
ในบ้าน 21 องศาหนาวกว่า
ยายเข้าใจไออุ่น
ห้องแอร์ที่เมืองไทยเราอีก ยายสนจะตัดให้มันเป็นบ๊อบไปเลยค่ะสามารถตัดเองได้ เพราะว่ามาอยู่ที่นี่เนาะค่ะ เข้าเมืองตาเหลียวก็เหลียวตาตามก็ค่ะ ไม่ยากค่ะตัดผม เพราะว่ายายสนมาอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะก็จะ20 ปีแล้วยายสนตัดเอง เคยไปร้านอยู่2 ครั้งเขาตัดไม่ถูกใจก็ไม่ให้เขาตัดเอง อยู่เมืองไทยยายสนก็ตัดเองพี่น้อง <laughs> อยากได้ทรงไหนเอาทรงนั้นพี่น้องจัดเองค่ะ เห็นไหมคะข้างหน้าเขาก็เห็นไหมเมื่อกี้ยายสนยังไม่ได้เช็คใหม่นะ เพิ่งรวบตัดพอรวบตัดก็เห็นไหมเราพยายามมัดให้มัน มัดตรงกึ่งกลางนี่ค่ะตรงกึ่งกลางเราจะเอาระดับไหนก็ให้มันยาวกว่า ถ้าให้มันสั้นให้ตรงนี้มันสั้นเราก็เอามาตรงนี้ ตรงนี้ถ้าว่าให้อันนี้มันยาวหน่อยละเพราะว่ายายสนเอาไว้ระดับนี้เอาไว้ระดับนี้พอเราปล่อยลงมามันก็จะอยู่ระดับนี้ค่ะพี่ๆน้องๆพอเรามาทำอย่างกันนี้มันก็เห็นไหมคะก็โอเค โอเคค่ะเรื่องผม งั้นเดี๋ยวไปคุยกันข้างนอกค่ะพี่ๆน้องๆ บอกให้เราออกมากวาดแต่ มากวาดเองแล้วค่ะ อันนี้คืนเดียวค่ะ ถ้าเราไม่เอาออกเดี๋ยวมันเกาะตัวกันเป็นน้ำแข็งเราจะเดินลงบ้านไม่ได้ค่ะลื่น เต็มพั่วเลยค่ะจมพั่วเลย พั่วดันหิมะจมเลย มาเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เลยค่ะยายสนหลายคลิปหลายคลิปยายสนบอกว่า เดือนเมษาพฤษภาการเกษตรเขาก็จะต้อง ทำการเกษตรกันแล้วค่ะ แต่ทีนี้ในช่วงนี้หิมะยังไม่ละลายการเกษตรจะช้า สวัสดีทักทายอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 ผู้ใดสิมา อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ อู้ เสียงกาก็มีพี่น้อง คือบ้านเราเองเลย เสียงการ้องเมื่อกี้เหมือนบ้านเราเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะ บรรยากาศบ้านๆ กับยายสน อยู่กันอย่างนี้แหละค่ะ หิมะหลงฤดูค่ะ พี่ๆ น้องๆ ทำไมถึงบอกว่าหิมะหลงฤดู ปกติช่วงนี้หิมะมันจะละลายเกือบจะหมดแล้ว อันนี้ตกมาใหญ่เนี่ย อาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เราจะได้ทำมาหากินกันไหมปีเนี้ย <laughs> คุณตา <laughs> มาเล่นหิมะด้วยกันค่ะ ปีนี้ผลไม้จะออกช้านิดนึง เพราะว่าหิมะละลายช้าเนาะค่ะ ถ้าคนไหนมาช่วง ถ้ากลับช่วงปลายเดือนกันยา ตุลาอย่างกันนั้นจะทันพวกลูกแดงสุก ทันลูกแดงสุก เพราะว่า ถ้าสถานการณ์แบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็เดือนเมษา หิมะยังเต็มอยู่นี่ แล้วทีนี้มันจะสุกช้าค่ะพี่น้อง ยายสนก็มาส่งข่าวเด้อค่ะ สวยงามมากค่ะ อุ้ย เห็นไหมคะ มันเทมาทุกวันทุกวัน ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ตอนนี้ กะว่าจะไปนู่นแหละค่ะ จะไปอุตส่าห์โทรจองทำสวนสตรอเบอรี่เอาไว้ ว่าวันที่ 15 จะได้ไปถอนหญ้า แต่ที่ไหนได้มันคงไปไม่ได้แล้วค่ะ หิมะยังท่วมยังถมอยู่ ตกงานต่อไปยายสน ตั้งแต่ยายสนมาจากเมืองไทยค่ะ พี่ๆ น้องๆ ยายสนยังไม่ได้ตังค์ เพราะว่าอะไร ก่อนจะไปเมืองไทยยายสนก็ไม่ได้ตังค์เหมือนตอนที่ยายสนไปเมืองไทยเนาะค่ะ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ ทำไมยายสนถึงไม่ได้เงินช่วยเหลือ ทำไมยายสนถึงไม่ได้ตังค์ เพราะว่ายายสนเนี่ยกินประกันสังคมค่ะ พี่ๆ น้องๆ พอประกันสังคมเราหมดเดือนธันวาเนาะค่ะ ยายสนก็กลับไทยเลย ถ้าเดือนธันวาประกันสังคมเราหมด เราไปสตาร์ททำงาน หรือว่าไปหาฝึกงาน ไปหาเรียนหนังสือ ทีนี้พอหลังจากนั้นแค่สักเดือนสองเดือนอะไรอย่างกันนี่ก็ได้เนาะค่ะ ถ้าเราไปทำในจุดนั้น แล้วทีนี้เรากลับไทยเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ เขาก็จะสตาร์ทเงินเอช่วยเหลือให้ค่ะ เงินคนตกงานให้ แต่ทีนี้ยายสน ยายสนยอมเสียจุดนั้นค่ะพี่ๆน้องๆทำไมยายสนถึงยอมเสียจุดนั้น เพราะว่าอยู่ที่นี่หนาวมากค่ะพี่ๆน้องๆหนาว หนาวมากมันหนาวตั้งแต่เดือนตุลาในช่วงยายสนเก็บเห็ดนั่นแหละค่ะพี่ๆน้องๆ ที่ยายสนเก็บเห็ดค่ะที่ว่า บางคนบางท่านยายเหมือนมือยายสั่นเลยมันหนาวสุดๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ตอนนั้นทรมานมากยายสน แล้วทีนี้เห็นไหมค่ะ ในบ้านยายสนจะ 21 องศาตลอด 21 องศานี่หมายถึงว่า ในห้องแอร์บ้านเรานะคะเนาะยายสนก็จะเปิด 25-26 องศานอนตลอดทีนี้ในบ้านของยายสนมันจะหนาวกว่าในห้องแอร์อีก แล้วทีนี้การอยู่ของเราน่ะตลอดปีอยู่อย่างนี้ค่ะพี่ๆน้องๆ มันเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดลมมันไม่วิ่งมันไม่เดิน ตามผิวหนังเราจะเจ็บไปทุกรูขุมขนเลยค่ะพี่ๆน้องๆเลือดมันไม่เดินมันไม่วิ่งนั่นเอง ยายสนทนไม่ไหวค่ะ ทนไม่ได้ ยายสนทนไม่ได้ในจุดนั้นค่ะ พอยายทนไม่ได้ยายก็เลยยอมเสียในจุดนั้นไปค่ะพี่ๆน้องๆ เพราะว่า ในช่วง มกรากุมภามีนา จะหนาวมากค่ะพี่ๆน้องๆ เพราะว่าหนาวนี้หนาวจัดหนาวแรงมาก หนาวตั้งแต่ตุลามาเลย แล้วทีนี้ก็ติดลบ ติดลบเยอะสุดๆค่ะพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็ติดลบ3อยู่นะคะ ติดลบมากจริงๆ ถ้าบางปีนะคะ จะติดลบแค่7แค่8แค่9แค่10วันนี้-3ก็ยังชิวๆอยู่ค่ะกำลังหายใจ หายใจสบายค่ะพี่ๆน้องๆอากาศกำลังบริสุทธิ์อากาศกำลังดีค่ะพี่ๆน้องๆ เมื่อวานก็เทมาทั้งวันตักหิมะกันทั้งวันค่ะพี่ๆน้องๆเมื่อวานเนาะค่ะเนาะถ้าคนไหนได้เข้าไปดูคลิปแล้วนะคะ เล่นหิมะกันทั้งวันตักกันทั้งวันกับเพื่อนบ้าน เราจะอยู่กันอย่างกันนี้แหละค่ะ วิถีบ้านๆชีวิตบ้านๆค่ะ พี่ๆน้องๆ ถามว่าอยู่สุขสนุกสบายไหม มันก็สบายในระดับหนึ่ง มันก็ลำบากอีกหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่ๆน้องๆ เพราะว่า ลำบากกับอาหารการกินลำบากกับความหนาวลำบากกับภาษาลำบากกับการเป็นอยู่ การเป็นอยู่ของเราคือว่าหนึ่งยายสนทำไมถึงตกงาน เพราะว่าเราความรู้ไม่ถึงค่ะพี่ๆน้องๆนอกจากจะไปหาทำไร่ทำสวนแล้วก็ไปหาฝึกงานค่ะ ไปหาฝึกงานแล้วทีนี้ งานอื่นถ้าทำความสะอาดก็จะได้ค่ะพี่ๆน้องๆยายสนเคย <laughs> ดูคุณตา เคยไปทำความสะอาดไป test แล้วค่ะ แต่ก็ผ่านค่ะ แต่ทีนี้ test งานน่ะผ่าน แต่ร่างกายของเราไม่ผ่านสังขารร่างกายของเรามันไม่ผ่านค่ะพี่ๆน้องๆ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าเรื่องไขข้อค่ะ นั่นแหละก็เลยพลาดจุดนั้นไปนั่นแหละยายสนถึงบอกว่าทำไมยายสนถึงตกงาน ไม่ใช่ยายขี้เกียจพี่น้อง ไม่ใช่ยายขี้เกียจยายก็พยายามหางานอยู่ เพราะว่าทำงานห้างเนาะค่ะพี่ๆน้องๆ เมื่อก่อนของเขาจะขายดีมาก ของเขาจะขายดีมากของเอามานี่พี่น้อง ยายสนติดราคาของทั้งวันค่ะพี่ๆน้องๆ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิด ตั้งแต่โควิด <laughs> โอ้ย คุณตาก็อยากเล่นด้วย <laughs> พอในช่วงโควิดนั่นแหละค่ะพี่ๆน้องๆ ยายสนก็เลยตกงานเลยตกโคโลเลยอีทีนี่พี่น้องเอ้ย หางานทำก็ไม่ได้แล้ว ไปแล้วค่ะ ไปถามเขาอีกแล้ว ไปถามเขา เขาเอาแต่เด็กฝึกงานค่ะ เด็กฝึกงานเต็มห้างเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ ปีไหนก็มีแต่ อย่างเช่นนักเรียนหรือว่า คนที่ว่าเขาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างนั้นล่ะค่ะ สวยๆพี่น้องค่ะ สวยแต่หนาว ดูรถเพื่อนบ้านเด หิมะถมแล้ว น้องเขาไปโรงเรียนเขาบอกว่ามันไม่มี คงไม่มีหน้าร้อนแล้วแหละพวกเรา เพราะว่าตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิค่ะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ มันจะกินเข้า <laughs> เวลามันกินเข้าไปแล้วค่ะ หน้าร้อนของพวกเราจะสั้นมาก ตรงนี้สวยยายสนชอบมาจับภาพค่ะ พี่ๆน้องๆมันจะสวยมากเลยค่ะ โทรศัพท์ของเราแบตเตอรี่ของเราก็สู้ไม่ไหวค่ะ สู้ความหนาวไม่ไหว อันนี้รถเพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านตื่นมา เดี๋ยวเพื่อนบ้านตื่นมา เดี๋ยวมา คงมาขูดเอารถออกจากหิมะค่ะ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย